พี่เต้พกไม้เข้าสภา ลั่นเตรียมจัดหนักพรรคร่วมรัฐบาล พี่เต้มงคลกิจครับประเดิมอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรกนะครับได้เวลาประมาณ 40 นาทีแต่ตัวเองเนี่ยก็บอกนะครับว่าพร้อมจะจัดหนักพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทยครับบอกว่าทั้งสองพรรคเนี้ยให้เตรียมนักประท้วงไว้เต็มอัตราศึกได้เลยครับรวมถึงนะครับมีการพกไม้ไผ่เข้ามาในสภาด้วยครับตนเองเนี่ยชี้แจงนะครับว่าจะนำมาประกอบการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ วันนี้ครับ 19 กรกฎาคม 2565 ที่รัฐสภา นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเปิดเผยครับก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรกเนี่ยว่าวันนี้ตนมีคิวในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เวลาประมาณ 40 นาทีขอให้ผู้ถูกอภิปรายเนี่ยเตรียมรับศึกไม่ว่าจะเป็นนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่สมรู้ร่วมคิดกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยดาบแรกเนี่ยน่าจะจัดหนักพอสมควรขอให้ทางพรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเตรียมนักประท้วงมาให้เต็มอัตราศึก ส่วนที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐมนตรีคนไหนได้คะแนนน้อยอีก 7 วันประชาชนก็ลืมนายมงคลกิจเนี่ยกล่าวถึงกรณีนี้ว่าประชาชนจะไม่ลืมและคนที่ได้คะแนนห่วยสุดไม่สมควรมีหน้าที่จะเป็นรัฐมนตรีต่อ หากเชื่อพญาศรีธนญชัยเนี่ยก็ไปตายได้แล้ว ทั้งนี้นายมงคลกิจเนี่ยได้โชว์ไม้ไผ่ที่เตรียมมาสำหรับการอภิปรายจะใช้ไม้เนี่ยชี้หน้ากลางสภาเนื่องจากไม่สามารถพกอาวุธได้จึงนำไม้เข้ามาแทนแต่ก็ยังไม่ทราบว่าท่านประธานเนี่ยจะอนุญาตหรือไม่ขณะเดียวกันพี่เต้เนี่ยก็ย้ำนะครับว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยจะเป็นฝ่ายค้านอิสระไร้รูปแบบส่วนกรณีที่พรรคเล็กกลุ่ม 16 เนี่ยมีท่าทีโลเลในการโหวตและยกเว้นบางคนนายมงคลกิจเนี่ยกล่าวถึงเรื่องนี้ครับว่าวันนี้ตนจะหารือกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเพื่อต้องการให้คุมเสียงกลุ่ม 16 ให้ครบและตนเนี่ยก็จะคุยกับพรรคเล็กอีกรอบอย่าตัดสินใจจนกว่าจะได้ฟังคำอภิปรายตนเนี่ยจะกล่อมให้ทุกคนเปลี่ยนใจจนกว่าจะถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมารวมกันล้มรัฐบาลเหมือนเดิมและพี่เต้เนี่ยก็ยังกล่าวต่ออีกนะครับว่าเอามันอยู่ทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาผู้ว่าชัชชาติดีกว่าตื่นมาทำงานตั้งแต่ตี 4อยากให้นายกตื่นมาทำงานตี 4บ้างและเมื่อเช้าเนี่ยตนเองก็ตื่นตี 4เพื่อมาเตรียมตัวอภิปรายไม่ไว้วางใจมานั่งคิดว่าจะด่าคำไหนให้สุภาพที่สุด ยืนยันครับว่าการอภิปรายในวันนี้เนี่ยจะมีอรรถรสไม่แพ้กับละครช่อง 3 ตบจูบแบบจำเลยรัก ถ้าใครอยากได้กล้วยก็ประท้วงกันเยอะๆ แต่ถ้าได้กล้วยไปแล้วก็อยากจะให้รอฟังการอภิปรายจนจบ เพื่อจะได้เอากล้วยไปคืน และรับกล้วยจากประชาชนแทน เพื่อจะได้กลับมาทำหน้าที่เป็นสสอีก แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ จากการที่พี่เต้เนี่ยพกไม้ไผ่เข้ามาในสภาครับ พร้อมกับบอกว่าขอจัดหนักพรรคร่วมรัฐบาล คิดว่าพี่เต้เนี่ยจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่าครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ